ชีวิตคุณดีขึ้นเพียงแค่เริ่มจากการนอนหลับให้ดีขึ้น เพราะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการศูนย์ออกกำลังกายทางการแพทย์ เอช ยู อาร์ ค่ะ ซึ่งท่านเป็นแพทย์เฉพาะทางนะคะที่สนใจในด้านเวชศาสตร์การป้องกันด้านโรค รวมถึงภาวะที่เกี่ยวข้องกับโรค และเกี่ยวข้องกับคนชราค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนายแพทย์ธานินทร์ สนธิรักษ์ค่ะ
การหลับคือหนึ่งในสามของชีวิต คือหนึ่งในสามของชีวิต
ว่า แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะรู้ว่านี่คือปัญหาที่เรานอนไม่หลับนะคะ
ครับจริงๆแล้วเรามีแบบสอบถามนะฮะทางทางคราวเมาเบคเขากรุณาที่แปลแบบสอบถามเป็นภาษาไทยให้ท่านไปตอบแบบสอบถามดูถ้าท่านตอบแบบสอบถามเนี่ย
ค่ะ
ท่านจะเริ่มเข้าใจแล้วตัวท่านแล้วว่าท่านมี attention แล้วหรือยัง
ปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับมีอะไรบ้างคะ
คือเราเข้าใจว่านอนไม่หลับคือนอนไม่หลับ
อืม อืม
แล้วก็คิดว่านอนไม่หลับนี่มันมีอยู่ยี่ห้อเดียว
คือปัญหาเดียวแต่จริงๆไม่ใช่เหรอคะ
ปัญหาเดียว จริงๆไม่ใช่ครับ
อ๋อ
มีคนที่พยายามเข้านอน
อืม
แล้วทำไงก็ไม่หลับ
อืม
เรียกหลับยาก
อืม
ผ่านไปสามสิบนาทียี่สิบถึงสามสิบนาทีแล้วยังไม่หลับอันนี้เดือดร้อนแล้ว
อืม ข้อหนึ่งใครเป็นยกมือค่ะหลับยาก เป็นบางวันก็ถือว่าเป็นแล้วใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ ครับ อันนี้จะเป็นในคนที่อายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไป พวกเรานี่อาจจะยังไม่เป็นกันแต่คนที่เจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปจะเป็นกันแทบทุกคน คือ หัวกลับหลับแต่หัวค่ำเลย
อืม
แล้วก็ไม่ตื่นกลางดึก แล้วก็ไม่หลับแล้วหลังจากนั้นทั้งวันก็หลับหลับตื่นตื่นทั้งวัน ไอ้อะไรอันเนี้ยเราเรียกว่าตื่นนอน
อืม
มาหลังจากที่ได้หลับไปแล้ว แล้วจะหลับอีกครั้งหนึ่งมันหลับไม่ลง หลับยาก
อืม
ภาวะที่คนที่เจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปเกือบทุกคนต้องประสบ และสุดท้ายเลยก็คือ
ตื่นกลางดึก ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเรื่องปกติเลยไม่ว่าจะเป็นนักทำงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ชรา นะ ก็คือเรื่องที่ตื่นเร็ว เพราะท่านมักจะสองทุ่มท่านก็เผลอหลับแล้วดูทีวีไปท่านก็หลับ แล้วท่านก็หลับยาวไปจนถึงตีสอง แล้วท่านก็ตื่นหลับยากก็หลับยาก
อ๋อ
หลับมาแล้วก็ ตื่นง่ายตื่นง่ายแล้วก็หลับไม่ลงอีกแล้วก็ตื่นเร็วอีก
อ๋อ อืม
ปรากฏว่ากลุ่มนี้เยอะสุด
อืม
ไม่อยากจะบอกเลยครับคนไทยหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
มีปัญหาหมดเลยปัญหาใหญ่กลับกลายเป็นคนวัยทำงาน
อืม
ที่มีปัญหาพวกนี้ครับ
อืม อืม
มาดูการหลับคืออะไร
อืม
นะการหลับการหลับเนี่ยมันเหมือนกับสภาวะที่สัตว์เลื้อยคลานเขาเรียกว่าจำศีล หรือเปล่าการหลับเนี่ยมันคือช่วงชีวิตหนึ่งของคนเรา มันไม่เหมือนการดมยา มันไม่เหมือนการป่วยจนกระทั่งโคม่า การหลับมีข้อสังเกตอยู่สามอย่าง ที่เราจะดูว่าคนนั้นหลับไหม อันที่หนึ่งเลยก็คือว่าการเคลื่อนไหวโดยรู้สึกตัวตรงนี้ที่ผมบอกว่าหลับลึกกับหลับตื้นมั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 นมีความเกี่ยวข้องมันมีเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเหมือนกันไอ้อย่างนี้ที่ที่ผมเอ่อ เรียนให้ทราบว่าการหลับเนี่ยมันไม่ได้มีระยะเดียวไม่ใช่ว่าเราหลับแล้วเราเราก็คือหลับแล้วเราก็หายไปเลย
ค่ะ
จริงๆเชื่อไหมฮะระหว่างที่เราตื่นเนี่ยกลไกการหลับมันทำงานอยู่
อืม
เพียงแต่เราไม่รู้ เวลาเราตื่นเนี่ย สมองเราเนี่ยคิดไปสารพัดเลยไอ้หมอเนี่ยจะพูดอะไรต่อ เชื่อได้ไหมเนี่ยไอ้ความรับรู้ความรู้สึกนึกคิด รู้สึกว่าอากาศเย็นไหม
อืม
หนาวไปไหมร้อนไปไหมการรับรู้ sensory function การรับรู้เนี่ยมันมันมีความรู้สึกต่างๆรับรู้เนี่ยมันมาเต็มเรายังต้องเคลื่อนไหวเราจะขยับขาซ้ายก่อนขยับขาขวาก่อนหรือจะขยับตัวยังไงไอ้พวกต่างๆเหล่านี้มันล้วนแต่สั่งการจากสมองเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นมันล้วนก่อให้เกิดคลื่นไฟฟ้าสมองหมดเลยคลื่นไฟฟ้าสมองก็เลยเต็มไปด้วยคลื่นแทรกต่างๆเต็มไปหมดเลยผลก็คือคลื่นจะเล็กแต่ว่าคลื่นจะถี่
อืม ค่ะ อืม
แต่พอเราเริ่ม ที่จะหลับ เราเริ่มเรียก quiet rest เริ่มที่จะพักเฉยๆเงียบๆตอนนี้เราเริ่มจะตัดความรู้สึกที่เราจะต้องเดินออกไปแล้ว
อืม
ตัดความรู้สึกที่จะรับรู้กลิ่นเสียงสำเนียงสัมผัสไปแล้วเราเริ่มคิดถึงเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้ลดลงแล้วพอสมองเราไปถึงระยะหนึ่งระยะหนึ่ง
ค่ะ อืม
จากระยะที่เรียกว่าหลับตื้น
ค่ะ
ไปสู่ระยะที่หลับลึก
อืม
ระยะลึกหลับลึกเราถึงมีระยะเนี้ยทางทางการแพทย์เราถึงเรียกว่า slow wave
อื
sleep
ม
ไอ้หลับช่วงเวลานี้ครับสำคัญที่สุดเลยเพราะในหลับลึกระยะสามเนี่ย
อืม
จะเป็นระยะเวลาที่ร่างกายเขาจะทำงานปฏิบัติการซ่อมแซม
อืมอืม
ส่วนสึกหรอและไอ้การหลับลึกมันไม่เกี่ยวว่าว่าท่านจะเข้านอนกี่โมง
ค่ะ ค่ะ
ท่านหวังว่าท่านจะเข้านอนสองทุ่มแล้วท่านจะได้หลับลึกไม่แน่อาจจะไม่อาจจะไม่อาจจะไม่จริง
อืม อืม
แต่ว่าท่านได้หลับลึกระยะสาม slow wave อันนั้น
ค่ะ
ไปสู่ระยะที่หลับลึก
อืม
ระยะลึกหลับลึกเราถึงมีระยะเนี้ยทางทางการแพทย์เราถึงเรียกว่า slow wave
อื
sleep
ม
ไอ้หลับช่วงเวลานี้ครับสำคัญที่สุดเลยเพราะในหลับลึกระยะสามเนี่ย
อืม
จะเป็นระยะเวลาที่ร่างกายเขาจะทำงานปฏิบัติการซ่อมแซม
อืมอืม
ส่วนสึกหรอและไอ้การหลับลึกมันไม่เกี่ยวว่าว่าท่านจะเข้านอนกี่โมง
ค่ะ ค่ะ
ท่านหวังว่าท่านจะเข้านอนสองทุ่มแล้วท่านจะได้หลับลึกไม่แน่
อืม
อาจจะไม่อาจจะไม่อาจจะไม่จริง
อืม
แต่ว่าท่านได้หลับลึกระยะสาม slow wave อันนั้นจะช่วยท่านจริงๆแล้วอันนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่จะสร้างกลไกอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าท่านกำลังจะแจกจ่ายใช้สอยแต่ถ้าท่านไม่ทำแบบนั้น
อืม อืม
หรือขาดระยะสามไป
อืม
เหมือนผู้สูงอายุที่ขาดระยะสามไปมันจะมีสมองอีกตัวนึงเรียก amygdala amygdala เนี่ยเป็นส่วนของสมองที่ ถ้าท่านเจอหนังผี
ค่ะ
amygdala นี่ทำงานเต็มที่เลย ถ้าท่านเจอสิ่งอะไรที่ท่านกลัวที่ท่านระแวงสิ่งอะไรที่ฝรั่งเขาเรียก
อืม อืม
phobia
อืม
ไอ้ amygdala นี่จะทำงานเต็มที่เลยแต่พอ
อืม
ท่าน เข้าสู่ภาวะนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
อะมิกดาลาท่านทำงานเต็มที่แล้วมันจะมารบกวนการหลับของท่านด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงได้ มีความสำคัญเนี่ยที่เราจะต้องควบคุมไอ้อะมิกดาลาเนี่ยไม่ให้มันทำงานมากเกินไป
อืม อืม
อะมิกดาลามันจะทำงานมาก
ค่ะ
ถ้าประสาทอัตโนมัติพวกซิมพาเทติกมันทำงาน
อืม
เยอะ
อืม
ประสาทซิมพาเทติกทำงานเยอะเนี่ยคือหมายถึง fight or flight จะสู้หรือจะหนี
ค่ะ
เหมือนคนยกโอ่งเวลาไฟไหม้อันนี้ประสาทซิมพาเทติกทำงานแต่ถ้าเรากำลังนอนพักเฉยๆกำลังกินข้าวสบายๆไอ้นี่
ยกไม่ไหว
ประสาทพาราซิมพาเทติกทำงานประสาทอัตโนมัติกลุ่มมันทำงาน
ค่ะ อืม อืม
ไอ้ความสมดุลระหว่างประสาทอัตโนมัติซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะมันไปส่งผลกับอะมิกดาลา
ค่ะ
มันจะไปทำให้เรากลัวหรือไม่กลัวกลัวเยอะกลัวน้อยแล้วชีวิตเราจะเต็มไปด้วย
อืม
stress หรือเปล่า
อืม
สมัยนี้ฮะเทคโนโลยีที่ผมถืออยู่ตรงนี้ ผมคิดว่านอกจาก Apple แล้ว ยี่ห้ออื่นตอนนี้ก็เริ่มทำได้เราเรียกว่ามันมีตัวค่าค่า
อืม
เอช อาร์ วี Heart Rate Variability ไอ้ตัวนี้ถ้าต่ำกว่า
อืม
ยี่สิบ ก็เป็นอันว่าท่านกำลัง
อืม
มีความตื่นตัวมากไป
อืม
ต้องลดความตื่นตัวลงและการลดความตื่นตัวลงท่านก็ทำง่ายนิดเดียวคือท่านหายใจลึกๆแล้วหายใจลึกๆหายใจออกช้าๆไม่ใช่หายใจเร็วช้าๆนะหายใจออกช้าๆแต่ว่าให้หายใจลึกหายใจออกช้าๆแค่นี้ท่านก็สามารถที่จะเอาเทคโนโลยีง่ายๆพวกนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม อืม ช้าๆ อืมค่ะ อืม
แล้วก็ลดการทำงานของอะมิกดาลาลงแล้วทำให้ท่านมีความเครียดต่างๆน้อยลง
ค่ะ
เพราะการไม่ได้หลับนี่แหละมันทำให้ ท่านเสี่ยงต่อการภูมิคุ้มกัน
ติดเชื้อในกระแส ค่ะ
บกพร่องแล้วก็นำไปสู่
แล้วแบบนี้เราจะต้องนอนเท่าไหร่ถึงจะพอคะ
เอาแค่มีชีวิตอยู่ได้นะฮะเอาแค่รอดชีวิตอยู่ได้เนี่ยท่านนอนสักวันละสักสามถึงห้าชั่วโมงพอ แต่ถ้าอยู่
<laughs> ขออยู่นานๆได้ไหมคะ
แต่ท่านอยู่นอนสักสามถึงห้าชั่วโมงเนี่ยท่านจะอยู่แบบ อืมท่านไม่พร้อมที่จะเจอสภาวะที่มาคนจะมาคุยด้วยคนที่มา
อืม อืม
ภาษาไทยเขาก็จะเรียกอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าคนจีนเขาจะบอกว่าประมาณอึ้งเอี้ยซือเป็นประมาณเอ่อเป็นประมาณเจอปัญหาด้วยความปลอดโปร่ง ภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่า
อืม
equanimity
อืม
ถ้าให้พอ
แบบดี
ถ้าให้พอท่านควรจะนอนไม่น้อยกว่าวันละเจ็ดชั่วโมง
ๆอืม
แต่ถ้าหากว่าท่านนอนเกินเก้าชั่วโมง มากไป
มากเกินไป
มากไปท่านก็จะมีสภาพอีกสภาพหนึ่งแต่ว่าช่วงเวลาที่ผมพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
ช่วงเวลาการหลับนะครับ
อืม
ไม่ใช่ช่วงเวลาที่อยู่บนเตียงตื่นขึ้นมาแล้วยังไม่หลับก็ไม่นับครับเราเรียกว่า total sleep time
อืม
ศัพท์ของผมเนี่ยเรียก total sleep time ซึ่งจะไม่เหมือนกับ
ค่ะ
total bed time
อืมเฉพาะหลับเท่านั้น
ครับมันมียีนไม่เหมือนกัน เราเรียกว่า chronotype
อืม
บางคนเนี่ยเป็นพวกนกกลางวาเช้านกเช้าพวกนี้ตื่นเช้าพวกนี้รีบไปหากินรีบไปสังคม
อืมนกที่ตื่นเช้า ค่ะ อืม
ผมกับ ไม่รู้คุณพี่หรือว่ารุ่นเดียวกันก็ไม่รู้นะ คือคุณคุณคุณพี่นะฮะว่าเราเป็นพวกนกฮูก เป็นนกฮูกเหมือนกันให้ให้เรานอนก็นอนได้แต่ว่าถ้าเกิดเราไปนอนหัวค่ำนะคืนนั้นยุ่งเลย เพราะฉะนั้นต้องไม่นอนหัวค่ำ
อืม
แล้วถึงเวลาค่อยนอน
ค่ะ
นะฮะแล้วได้แล้วเราจะหลับแล้วเราก็จะหลับลึกถึง sleep slow wave sleep ได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าต้องหลับก่อนเที่ยงคืนมันมียีนไม่เหมือนกันเราเรียกว่า chronotype
อืม
บางคนเนี่ยเป็นพวกนกกลางวันเช้านกเช้า
อืมนกที่ตื่นเช้า
พวกนี้ตื่นเช้าพวกนี้รีบไปหากินรีบไปสังคม
ค่ะ อืม
ผมกับ ไม่รู้คุณพี่หรือว่ารุ่นเดียวกันก็ไม่รู้นะ คือคุณบอกคุณพี่นะฮะว่าเราเป็นพวกนกฮูกเป็นนกฮูกเหมือนกันให้ให้เรานอนก็นอนได้แต่ว่าถ้าเกิดเราไปนอนหัวค่ำนะคืนนั้นยุ่งเลยเพราะฉะนั้นต้องไม่นอนหัวค่ำ
อืม
แล้วถึงเวลาค่อยนอน
ค่ะ
นะฮะแล้วได้แล้วเราจะหลับแล้วเราก็จะหลับลึกถึง sleep slow wave sleep ได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าต้องหลับก่อนเที่ยงคืนครับ
เรียกว่าเป็นการหลับตามเวลาอย่างนี้เหรอคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ครับตามตามยีนตามพันธุกรรมเรา
โอเค ค่ะ
หลักใหญ่ๆเลยคือพันธุกรรมครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้มี
อืม
acquisition ได้ระดับหนึ่งครับคนที่มีปัญหาที่จะต้องขึ้นเวรอย่างเช่นเนี่ยพยาบาลต้องขึ้นเวรนี่ครับตำรวจต้องขึ้นเวรนี่ครับพวกนี้จะสูญเสียการควบคุมตรงนี้หมดแล้วอีกไม่นานท่านก็จะเกิดปัญหาหลับยากแล้วท่านที่เป็น
ค่ะ อืม
chronotype แบบคุณพี่นะเป็นแบบเดียวกับผมเนี่ยพวกนกฮูกเนี่ยแล้วท่านอยากจะรีบหลับ
อืม
ท่านพยายามเปิดเพลงฟังเปิดเพลงสบายๆให้มันหลับได้ไปฟังอย่าคิดอย่าฝันว่าจะหลับนะครับ
หลับไหมคะ
มันจะทำ
<laughs> หลับไหมคะอืม
มัน ถ้าท่านวันนี้หลับตีหนึ่งพรุ่งนี้หลับสองทุ่มตื่นตื่นวันนี้ตื่นเร็ววันนี้ตื่นช้าแล้วคิดว่าตื่นเร็วแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปนอนกลางวัน
อืม อืม
ช่วยนอนกลางวันเดี๋ยวก็ช่วยได้ไม่เป็นไรหรือว่าคืนหน้าคืนต่อไปหลับให้เยอะขึ้นก็คงได้มันไม่ได้นะครับ
อืม อืม
ไอ้การหลับตามเวลามันสำคัญเพราะอะไรเพราะไอ้นักวิจัยอเมริกันเหมือนกันนักวิจัยอเมริกันชาวจีนนะที่วิจัยแล้วก็ตีพิมพ์ในในงานของอเมริกาปรากฏว่าคนที่ไม่หลับตามเวลามีความสำคัญที่จะเป็นมะเร็งเป็นโรคหลอดเลือดทั้งหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจเป็นโรคที่เกิดจากสภาวะปัญหาการภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือเป็นโรคเสี่ยงชีวิตพูดง่ายๆก็คืออัตราตายสูงขึ้นกว่าพวกที่นอนไม่นอนตามเวลาอย่างมีนัยสำคัญมากซะยิ่งกว่านอนให้ได้เจ็ดชั่วโมง
อืม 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 อ๋อ
เพราะฉะนั้นนอนตามเวลา
ของเรา
ครับคือ sleep regularity คือหัวใจใช่ครับตื่นตื่นตามเวลานี่กลับสำคัญซะยิ่งกว่า
อืม อืม
หลับตามเวลา
อืม
Well-being for all beings. Paramount Bed.